ท่านผู้ว่าคะขอโชว์นิดนึง
โชว์นิดนึงนะ
ฮะ พวกเธอหากินกันทั้งชีวิตก็ไม่มีทางหาเงินแสนไปได้หรอก
แถวนี้เพิ่นขายไร่ละ35,000นะจ้า ขายบ่ได้ดอกไร่ละหมื่น
แล้วจะเก็บไว้ทำอะไร ทำนาก็ไม่ได้ข้าวสักเม็ดหนึ่ง
บอกไม่ได้แล้วถ้าบอกขายดอก
แม่ฮ่องสอนแห่งนี้ด้วยนะครับ ก็ประพฤติปฏิบัติทำความดีเพื่อถวายแด่พระองค์นะครับ นอกจากนี้นะครับตลอดระยะเวลาในการจัดณสถานที่แห่งนี้ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมายนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ
การส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดปีของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นหนึ่งในโครงการดังกล่าว และได้บูรณาการร่วมกันกับหลายหน่วยงาน ซึ่งภายใต้โครงการนาธิคุณเป็นล้นพ้นของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาต่ออาณาประชาราษฎร์ ที่ทรงได้พระราชทานให้มีศูนย์บริการและพัฒนาตามพระราชดำริ ซึ่งปัจจุบัน
สื่อมวลชน และพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนที่ เคารพรักครับ เทิดพระเกียรติเมืองสามหมอกตามรอยพระราชาใต้ฟ้าพระบารมี ชายแดนทางด้านตะวันตกเหนือสุดของประเทศไทย เป็นจังหวัดที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ทาง
3 2 1 เรียนเชิญเปิดงานเลยครับ ขอเสียงปรบมือกับการเปิดงานเทิดพระเกียรติเมืองสามหมอกตามรอยพระราชาใต้ฟ้าพระบารมีนะครับภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวครั้งนี้นะครับที่ถือว่าเป็นพลังที่ทุกภาคส่วน ประเพณีท้องถิ่นและกิจกรรมแสดงศิลปวัฒนธรรมจากนักเรียนโรงเรียนต่างๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนลูกหลานประกวดวงดนตรีเป็นรอบคัดเลือกนะฮะพรุ่งนี้จะเป็นรอบงานบนเวทีแห่งนี้นะฮะเรามีน้องๆเยาวชนจากนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป เอาละครับและอีกสักซึ่งเป็นความสามารถของลูกหลาน
ของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนว่ากิจกรรมเทิดพระเกียรติเมืองสามหมอกตาม